ก็เรียกว่าฝึกตนเนาะฝึกตน แต่นิสัยเดิม ก็เคย เมื่อก่อนเราไม่ฝึกนะนิสัยเดิมคือเรา ใช้แบบเดิมๆแต่พอเรามาปฏิบัติธรรมก็เรียกนะ มาฝึกตน ฝึกยากหน่อยนะมันมากัดใจที่เราเคยทำตามสบาย นะวันนี้เราจะพูดกันเรื่องอะไรนะ ก็เลิกไปฝึกตนนี่แหละนะฝึกยากนะ ที่จริงก็ คำพูดนี่มันพูดไม่ยากแต่การกระทำไปฝึกเปลี่ยนนิสัยนี่มันยากกว่าคำพูดนะ แต่คำพูดเข้ามาจาก หนังสือตำรานะ พูดแล้วก็ มาทำนี่แหละมันทำยากกว่าพูดนะ ก็เรียกคนมีความรู้ นะคนมีความรู้แต่ทำไม่ได้นะ ตัดใจตัวเองไม่ได้ เราก็เห็นว่าถ้าเราได้อ่านตำราด้วยนะ เราก็จะรู้ว่าเขาพูดนี่ เรานั่งฟังใครพูดนี่เราก็จะ ฟังและเข้าใจตาม นะรับรู้เข้าใจ รู้เรื่องกัน เอาเป็นทางแบบนั้น ปริยัติอ่านมาคำสอน พอมาปฏิบัติเนี่ย ละเราจะรู้ว่าคนนี้เขาพูดเขาฝึกจิตแล้วให้ละออกละความโลภโกรธออกได้เราก็จะรู้ว่า เขาไม่โกรธเรา นะ บางคนไม่มีความโกรธเลยนะ ถึงคนที่เขา ไม่รู้นี่พูดไปก็ไม่รู้เขาก็ไม่โกรธ นะคนคนนั้นไม่โกรธ แสดงว่า เราว่าเขาบ้างเขาก็ไม่โกรธ นะ นั้นเราก็รู้ได้ว่า เขาละความโกรธออกจากใจนะ เขาจะไม่แสดงอาการโกรธ นะคนเราถ้าโกรธไม่พอใจนี่มันแสดงออกมาทางกาย วาจานะ หรือบางคนที่ไม่แสดงทางกายและวาจา แต่มีความรู้สึก มาทางใจนะ เห็นไหม ถ้าเราก็เลยว่าเอ๊ะคนนี้เขาคงจะ ความโกรธน้อยเบาหรือไม่มีแล้วนะ คือนั่นคือเขาฝึกใจนะ ฝึกจิต ฝึกกายก็เรียกฝึกตนนะตนก็กายทั้งวาจาและใจ เขาก็จะไม่โกรธแม้แต่เราว่าเขาเนี่ยเขาไม่โกรธเราแล้วนะ อันนี้เราก็จะรู้แล้ว นะความโลภนะความไม่ยึดถือนี่คนถ้าเป็นยึดถือเป็นเจ้าของของเรานี่ นะเราก็ ลองอะไรลองว่าเขาจะยึดถือไหมนะ อันนี้ถ้าเขาไม่ยึดถือแล้วนะเขาก็ไม่เขาเรียกไม่หวงนะ จะสละหรือจะแบ่งปันได้นะ อันนี้แหละสิ่งที่เรามองเห็นได้จากการที่เขาฝึกแล้วนะฝึกตัวฝึกตน ฝึกจิตนะ แบ่งปันนะเห็นไหม บางคนแบ่ง จนตัวเองไม่เหลืออะไรนะจะมีนะอย่างพวก ประพฤติปฏิบัติธรรมนะสละยิ่งนักบวชนะสละ บ้านสละงานบางคนมีสามีสละสามีมาบวชบางคนมีภรรยาก็ทิ้งมาบวชนะ จะอยู่บ้านก็นอนนอนกอดลูกกอดเมีย กอดสามีแต่พอมาอยู่วัดนี่เห็นไหม ต้องสละเราก็ดูว่าเขาสละมาได้แล้วนะ แต่ถ้าเป็นคนบ้านปฏิบัติอยู่บ้านนะนั่ง สมาธิเสร็จ พอหลับนอนก็มีคู่นอนนะอันนั้นคือ แสดงว่า มันยัง ไม่ยอมตัดนะเรื่องของ คู่กรองแบบนี้เราก็เห็นได้นะ แต่เวลาพูดธรรมะนี่พูดเหมือนกับพระเลยนะบางทีพูดเก่งกว่าพระอีกนะ พอเราไปเห็นพูดได้จริงตามตำรา ถ้าพูดเหมือนพระหมดเลยพูดเก่ง แต่ก็กลับไปกองเรือนนี่ เก่งกว่าพระไปซะอีกนะ แต่กลับไปกองเรือน กลับไปทำมาหากินนะ กลับไป ค้าขายทำงานนะ แต่เราพูดตำราพูดธรรมะนี่เหมือนกันเลย นะอันนี้แต่พอเรามองมันยังทำไม่ได้หรอกนะ ความตัดอกตัดใจนี่ตัดไม่ได้นี่มันต่างกันตรงนี้นะบางคนโอ้ เอ็นฆราวาสเหมือนกับพระเลยนะ บางทียอเก่งกว่าพระไปเลยแต่ สละทรัพย์บ้านเรือน ลูกคนรักมาไม่ได้นะ อันนั้นเราก็ดูได้เลยว่ามันต่างกันแล้วนะ การกระทำตั้งกายและใจนะต้องสละมานะพอมาถึงนี่ สละใจ เข้าของสมบัติที่เคยสร้างมานะ บางคนสร้างไว้เยอะนะ ก็เมื่อมาก็ ไว้ให้ข้างหลังหมดนะ ตัวเองก็ไม่มาไม่มีอะไรมา มาหากิน มีบาทหนึ่งใบนะ ก็อยู่ได้อย่างมีความสุขนะเพราะเขาสละมา ใจก็เริ่มมีความสุขนะ นี่คือความแตกต่างที่เห็นได้ชัดนะแต่บางคนก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะบางคนที่มัน ก็เรียกว่า มันไม่มีสติจะพิจารณา และทีนี้พอเรามา อันนี้ไอ้ใน ไม่ยึดข้าวของนะ พอมีอยู่ มีก็เรียก ภาษาพระก็เรียก อะไรนะ อยู่อย่างสมถะนะอยู่อย่าง อัน พอมีพออยู่นะไม่เก็บ ให้มันเยอะมากเกินไปนะ เพราะว่าสละก็สละออกจากใจ เงินมากก็ปลัด สละทิ้ง เอาไปให้คนอื่นตัวเองพอมีไปแจกก็เรียกไปเป็นทานนะ ตัวเองพอมีอยู่ พอไม่ลำบาก นะบางคน อะไรเอามาให้เกินที่ว่าเกินสถานะ แต่ใจมันไม่ต้องการนะ มันรู้จักพอดีพอแค่นี้พอสบาย นะ พออยู่ได้ ไม่ลำบากเกินนะก็ไม่ทรมานทุกข์ยาก เห็นเกินก็พออยู่พอได้นะ ก็ นะมันออกจากใจจากการ ที่เราได้ประพฤติปฏิบัติตามตำรานั่นแหละนะ เขาเรียกว่าไม่สั่งสม สมบัติมากมายนี่ อันนี้ ถ้าคนที่เขา เข้าใจใจเข้าถึงแล้ว เขาก็จะรู้ได้นะรู้ได้ว่าเราต้องอันนี้มันเกินจาก ความเป็นเราไปแล้วนะเขาก็แบ่งแจกไปนะ เห็นไหม เราก็มองได้แล้วทีนี้นะเพราะเราได้ ฝึกฝนฝึกตนฝึกจิต นะ ก็เลยการก็เรียก ทดสอบนะบททดสอบของจิตใจ นั่น แต่ถ้าจิตใจมันยังไม่ผ่านมันก็จะยึดถือยึดมั่น ว่าเป็นของเราอยู่ในใจก็มี พอเป็นของเรามันก็สะสม นะสะสม อันนั้นแหละเราก็จะ พิจารณา เนี่ยหลักของการประพฤติปฏิบัตินะ เห็นครูบาอาจารย์ที่เขาปฏิบัติจริง เขาทำจริงเขาเอาจริงเขาไม่สะสม เขาปฏิบัติได้จริงเขามีความสุขได้จริงนะพอ อยู่ได้สบายไม่ลำบาก อยู่แบบสมถะสัปยะพอมีพออยู่นะ นั่นแหละพอเราเห็น นะรู้จักมันรู้จักธรรมะ รู้จัก จิตใจที่ประพฤติปฏิบัตินะเราก็จะรู้จักเขาเยอะ ถึงเขาจะมา มีเหตุผลขนาดไหนนะ คนเอาเหตุผลมาอะไรก็เรียก มาเป็นเหตุ ว่าทำเพื่อ อย่างนั้นทำเพื่ออย่างนี้นะ มันก็ไม่ใช่ หลักของ ที่จะรักษา พรหมจรรย์รักษา สภาวะของธรรมะ ในใจไว้ได้นะเพราะมีเหตุผลว่าทำเพื่ออย่างนั้นทำเพื่ออย่างนี้ นี่แหละสำคัญนะบางคนดูไม่ออกนะ ทั้งที่ความดีเนี่ยเหตุผลมันดีหมดนะ เหมือนตอนที่เราจะมา บวชเนี่ย มันก็มีเหตุผลมาบวชแล้วก็ ครอบครัวจะอยู่อย่างไรนะลูกจะอยู่อย่างไร ทางบ้านจะอยู่อย่างไรนะ นี่มันมีเหตุผลเหตุผลนั้นก็ดีนะ เราต้องรับผิดชอบหมดทุกอย่างทางบ้าน พอคิดอย่างนี้นะ รับรองอยู่ไม่ได้ เพราะความคิดนี้เนี่ย มันจะ ดึงเราออกไปนะ ให้เราต้องออกไป นะไปใช้ชีวิตนะอย่างถูกต้องแบบฆราวาสเราเป็นนักบวชนี่ ถ้าบางคนมีครอบครัวแล้วก็ทิ้งมานะ เห็นไหมบางคน ได้เลิกรากันนะสามีภรรยาก็ต้องเลิกกัน นะ บางคนพอมาบวชแล้วก็ภรรยาก็ไปเลยนะ แต่ตอนมีกลองเรือนนะ รักกันดีนะ บางคนถึงสาบานกันว่าจะอยู่ดูแลกันไปจนตายอะไรอย่างนี้เขามี แต่พอมาบวชหายไปเลยนะ ที่ได้รักกันเพราะว่าตัณหา ราคะกิเลสทั้งนั้นนะไม่ได้รักกันด้วย ความดีนะไม่ได้รักกันด้วยคุณธรรมนะรักกันด้วยตัณหาและกิเลส มาสนองกิเลสกันนะมีความรักแบบนั้นก็เรียกไม่ยั่งยืน รักไม่จริง อันนั้นในความรักที่ไม่มีกิเลสไม่มีตัณหานะมันอีกอย่างหนึ่งคือ ดูแล ให้คำปรึกษาช่วยเหลือนะ แม้แต่จะเป็นนักบวชแล้วก็ เห็นไหม ความรักแบบนักบวชก็มีเหมือนกันนะรักด้วยศีลธรรม รักด้วยเมตตานะ รักให้เป็นเขาบอกนะแต่ถ้ารักด้วยกิเลสและตัณหานี่ พอไม่มีกิเลสไม่มีตัณหามันก็อยู่ไปไม่ได้มันก็จากกันไปไปหาที่อื่น นะแต่ผู้เจริญอย่างนักบวชนี่ กิเลสตัณหามันไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนนะ คือเปลี่ยนความรักได้นะ เพราะไม่ได้รักด้วยกิเลสและตัณหาอย่างเดียว รักด้วยความเข้าใจรักด้วยความปรารถนาดี เห็นไหม นี่คือถ้าเราเข้าใจมันนะบางคน ก็ไม่รู้สึกอย่างนี้หรอกนะ เพราะไม่ มีคู่ ไม่นานก็ต้องหาคู่ใหม่นะขนาดยังไม่ตายนะ แค่มาบวชนี่ ไปแล้ว นะเดือนสองเดือนบางคน เขาก็เป็นแบบนั้นของเขานะเราก็ไม่ว่าใครหรอกนะแต่เรามองให้เห็นว่า ความรักเห็นไหม ตอนที่เราอยู่ด้วยกันนะ โอ้ยอะไรก็ดีหมดนะ นี่คือชี้ให้เห็นว่าความรักที่มีแต่ตัณหา กับความรัก ที่มีแต่ธรรมะคุณธรรมนะ มันต่างกันตรงนี้นะ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติไป มันก็จะมองเห็นด้วยนะ มองเห็นในใจของเราเนี่ย คนไม่ปฏิบัติก็จะมองไม่เห็นอย่างนี้นะก็จะคิดเหตุผลไปอีกทางหนึ่ง ก็ดีนะไม่มีใครไม่ดีหรอกเขาก็มีเหตุผล นะไม่ได้เสียหายอะไร แต่ทางผู้ปฏิบัติหรือผู้ชำระจิตชำระใจ มันก็จะมอง ว่าความรัก ที่มีคุณธรรมนะ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิเลสและตัณหานี้ ก็สามารถมีได้อยู่ได้เห็นไหม สามารถนำพา ทีนี้แหละมันก็จะ ชำระจิตใจ นะ ของ ผู้ประพฤติปฏิบัตินะพอเราเห็นไปอย่างนี้ เห็น สิ่งที่มันอยู่ในใจของเราเองนี่นะ แต่ถ้าเราไม่ได้ประพฤติปฏิบัติหรือไม่ได้เจริญสติไม่ได้ คำว่าเจริญสติเนี่ย ดูจิตดูใจอย่างละเอียดนะ เมื่อเราดูลมนะดูไปแรกๆเราก็ไม่เห็นหรอกรู้ว่ามันลมเข้าก็รู้อยู่ แต่ลมนี่มันเข้าอย่างช้าๆนะ มันมองไม่เห็นหรอก มันจับต้องไม่ได้หรอก มันไม่มีตัวไม่มีตนนะ แต่ถ้าเรา มีสติ มีกำลังมีพลังของสติแล้ว ลมนี้มันจะเข้า ถ้าเราเอาสีไป หรือยกตัวอย่างเหมือนควันไฟนะ มันจะไปอย่างนั้นนะ แต่นี่ลมนี่เรามองไม่เห็น แต่คนที่มีสติอย่างมีพลังนะมีกำลังของสติ ก็จะมองเห็นว่าลมนี่ มันเข้า อย่างช้าๆนะมันภาพสโลว์ ก็เหมือนวิญญาณ เห็นไหมวิญญาณเนี่ย เราก็มองไม่เห็นอีกเหมือนกัน จับต้องก็ไม่ได้ แต่วิญญาณนี่มันอยู่นาน มันอยู่ในกายเรา แล้วถ้ามันออกจากกายก็มันยังอยู่ นะ มันยังอยู่ เหมือนเวลาเราหลับ เราก็ไม่รู้ว่ามันไปไหนใช่ไหม เพราะสติของเรา มันก็ดับไปด้วยนะ มันหลับไป แต่ที่จริง วิญญาณมันก็ยังอยู่ ถ้ามันออกไปเราก็ไม่มีชีวิตอีกต่อไป แต่นี่มันยังอยู่ มันอยู่ในกายของเรา ก็เหมือนมันกำลัง ที่จริงเราไม่เห็นสติเราไม่พอกำลังของเราไม่พอถ้ามันตื่นเมื่อไหร่นี่ ถ้าสติเราตื่นเราก็จะเห็นว่า จิตของเราก็ยังอยู่ในกายนี่แหละมันยังไม่ได้ไปไหน เพราะมันยึด เพราะมันเกาะ นะมันเกาะร่างกายนี้ไว้มันเกาะร่างกายสังขารนี้ไว้ นะ แต่เมื่อไหร่ร่างกายมัน พัง หรือมันเสื่อม อะไรเสื่อมพวก หัวใจนะปอดควันเคี้ยวอาหารก็ไม่อร่อย ในเส้นเลือดก็มีแต่ มันใช้นานมันก็มีแต่ ของที่มันอุดตันนะ อันนี้แหละ ความเสื่อมของสังขาร พอสังขารเสื่อมจิต มัน ก็เกิด สภาพของร่างกายนี้มันไม่ไหว เมื่อไม่ไหว แต่ที่จริงจิตนี่มันก็ยังมีกำลังของมันอยู่เหมือนเดิมนะ มันไม่เป็นไปตามร่างกายหรอกว่ามันจะ หายใจเลือด มันไม่ไปเกี่ยวกับจิตของเรา เลือดที่มัน มีเส้นเลือดที่มันนาน มันอยู่นาน เลือดร่างกายนี่มันแก่มันอยู่นานจนมีไขมันบ้างมีตะกอนของ ที่ก็บอกในภาษาแพทย์นะ แต่จิตนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับเส้นเลือดนะ แต่ร่างกายเฉยๆมันไม่ไหว หายใจลมเข้าไปนี่มันไปขัดหมดทุกส่วนของร่างกาย แต่ในเมื่อจิตมันยังไม่ตื่นมันก็นึกว่า มันก็ปวดไปกับร่างกายนี้ด้วยนะ อันนี้ เราพูดถึงเข้ามาถึงการเจริญ สตินะ ให้มันมีพลังแล้วนะ เราจึงจะรู้จะแยกกับร่างกาย กับจิต แต่ถ้าเรายังติดอยู่เนี่ยจิตมันก็ ป่วยไปกับร่างกายด้วยมันก็จะรู้สึกแก่สังขารไปตามร่างกายนี้ด้วยนี่ ที่ก็เรียกว่าเมื่อป่วยแล้วจิตก็ป่วยไปด้วยนะ เมื่อมีทุกข์ ทุกข์ของกาย เมื่อจิตมันเป็นกายมันก็ป่วยไปด้วยมันรู้สึกว่ามันทรมาน อันนี้ก็เรียกแยกกันไม่ออกไม่รู้จักกัน คือมันไม่รู้จิตมัน ไม่รู้จักตัวเองว่า มันไม่ใช่กาย มันก็เลยสภาพก็เรียกว่า วิบากของขันธ์ แล้วก็ จิตก็ป่วยไปด้วยนี่ ทรมานไปกับมันด้วย ก็เหมือนเวลาเราฟังอะไรแล้วมันเศร้าใจนะ ฟังแล้วไม่เข้าหู อารมณ์ จิตก็เป็นไปด้วย อันนี้บางทีเขาพูด ลึกซึ้งไปหน่อยเหมือนกันนะ บางทีก็ รู้ว่าบางคนก็ไม่เข้าใจหรอกนะ แต่ถ้าละคนที่ปฏิบัติ หรือกำลังจะปฏิบัติหรือปฏิบัติเข้าใจแล้วก็มีอยู่ แต่ทำไมต้องพูดแบบนี้นะทำไมไม่พูดถึงเรื่องของมีความสุขเพื่อให้จิตมีความสุขนะ เพราะเรากำลังพาให้จิตพ้นทุกข์ ให้จิตรู้จักกายว่าไม่ใช่มันไม่ใช่จิตนี้ นะเพื่อจะพามาแบบนี้นะ แต่พาก็ได้ยาก นะเพราะว่า อ่านหนังสือก็รู้ว่าจิตกับกายนี่มันคนละเรื่องกัน แต่ถ้าเราไม่ลงมือปฏิบัติ สำรวจว่าจิตกับกายมันเป็นอย่างไรนี่ มันก็ไม่สามารถออกได้เหมือนกัน ไม่สามารถรู้ได้เหมือนกัน ก็เหมือนคนตายนะ วิญญาณออกกายเผานี่ อันนี้เขาก็รู้แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรให้มันรู้จักเสียก่อนตอนที่ยังเป็นอยู่ แต่การ ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอน ของศาสนาพุทธ เราก็สอนมาอย่างนี้ แล้วให้เราพิสูจน์นะ พิสูจน์ก่อน ที่ยังเป็นอยู่เนี่ย นะที่เรายังเป็นมีกำลังอยู่เนี่ย เหมือนเรากำลังเรียนหนังสือนะ เราเรียนหนังสือเพื่อจะ จบจากการเรียนเราจะได้ไปทำงาน นะบางคนเลือกนะไหมเลือกจะ เป็นหมอ เรียนต้องไปเรียนทางหมอ เรียนจะไปเลือกจะเรียนเป็นตำรวจทหารก็ต้องไปเรียนแนวของตำรวจทหาร แต่ก็เราได้วิชามาเพื่อประกอบอาชีพ นะแต่เรื่องของจิตนี่ เราก็เรียนเพื่อ เราจะได้รู้จักมันเหมือนกันว่า กายกับจิตนี่มันคนละ อันกันนะมันไม่ใช่ตัวเดียวกันนะเราก็ต้องเรียนอีกเหมือนกัน เรียนอย่างเดียวไม่พอ รู้อย่างเดียวไม่พอมันต้องนั่งทำนั่งฝึก นะเจริญก็เรียกฝึกสติปัฏฐานสี่กายนอกกายในนะ กายเวทนาจิตธรรมนั่นแหละนะ นี่แค่เรื่องกายกับนอกกับในเรายังไม่ถึงเรื่องของธรรมะนะ นี่เรากำลังก็ไปเรื่อยๆนะ เรื่องอย่างนี้มัน เพื่อใช้นะเพื่อคนที่เขามีความคิด มีอนาคตนะ คนที่จะมีอนาคตเหมือนเราต้องการที่จะเรียนจบ หมอจบพยาบาลจบตำรวจทหาร เป็นครูบาอาจารย์ เพื่อหวังอนาคต เรียนจบจะได้มีงานทำ มีงานทำหวังเพื่อมีเงินมาใช้จ่ายเลี้ยงชีวิตนั่นแหละนะความหวังงานของที่ได้ไปเรียนหนังสือ เพื่อจะได้มีอาชีพมั่นคงนะ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน เราก็หวังอนาคต ว่าวันหน้า จิตของเราก็จะได้สบาย นะ อนาคตของเราก็จิตเราก็จะได้สบาย แต่ถ้าเราไม่เรียน ถ้าเราตายไปโดย ไม่รู้เรื่อง เราก็จะไม่มีอนาคตเลยของจิตดวงนี้ จิตดวงนี้ก็จะไม่มีอนาคต ก็เหมือนเราหลับไป ไม่รู้เรื่อง หลับแล้วมันก็ดีดีหลับนะมันได้หลับพักผ่อน แต่การตาย การจากร่างกายนี้ ถ้ามันไม่มีที่ที่จะยึดเนี่ยที่ที่จะอยู่ที่ที่จะไปเนี่ย เราก็ เป็นไปตามกระแสของลมพัดลมพาไปทางไหนก็ไปหมดนะแต่ไม่มีที่อยู่ นะ ไม่มีที่อยู่แต่ถ้าเรามีอนาคตในการฝึกจิตปฏิบัติจิตเนี่ย อนาคตของเราก็มีแน่นอนเหมือนเราเรียนหนังสือนั่นแหละ พอเรียนหนังสือพอได้ทำงานนะพอเกษียณมาเขาก็มีเงินกินเงินใช้สบาย แต่ถ้าตายไป อนาคตก็ไม่มี เงินที่เคยได้จาก การทำงาน เขาก็ไม่ให้อีกแล้วเพราะชีวิตเราหมดลง แต่เราพูดถึงชาติที่มันยาวนานนะอนาคตของชาติ ที่มันยาวนานนะ ของดวงจิตนี่นะเดี๋ยวเราก็จะได้ ต้องศึกษาเอาเองนะผู้มีความตั้งใจไป ศึกษาเรื่องของ จิตเรื่องของพลังเรื่องของ ธรรมะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ ปอแค่นี้นะ แล้วเราก็จะได้กรวดน้ำแผ่เมตตา